สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับลุยโลกกว้างพาไปชิม ในวันนี้นะครับเราจะทำเมนูที่เผ็ดมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือผัดกะเพราไก่ใส่พริกแห้งครับ กะเพรา พริกแห้ง กระเทียม เนื้อไก่ติดมัน ทุกอย่างพร้อมแล้วก็ลุยเลยครับ เจียวกระเทียมให้หอม ใส่พริกแห้งลงไป คั่วพริกแห้งให้กรอบ แล้วใส่เนื้อไก่ลงไป ผัดเนื้อไก่ให้สุก เติมผงปรุงรส น้ำตาล ซอสปรุงรส และน้ำปลา ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วใส่ใบกะเพรา เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับผัดกะเพราไก่ใส่พริกแห้งนะครับ ซึ่งรสชาติเผ็ดมากๆเลย มาแล้วครับผัดกะเพราไก่ใส่พริกแห้งพร้อมเสิร์ฟดูจากหน้าตาแล้วต้องเผ็ดมากๆเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมในครั้งหน้านะครับ เราจะพาเพื่อนๆเข้าครัวไปชิมเมนูอะไรนั้น คอยติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ